สวัสดีคลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่ตุ๊กบางปะอินประธานกลุ่มอโยธยากรุ๊ป กับความสำคัญของอีกวัดหนึ่งที่เราไม่ค่อยรู้จักกันเลย หรือไม่รู้จักกันเลยดีกว่า พี่ตุ๊กวัดนี้วัดอะไร
วัดโคกพญา
วัดโคกพญา
ใช่วัดโคกพญา
ตำแหน่งที่ตั้งของวัดนี้ก่อนครับ เพื่อความเพื่อความชัดเจน
อ่าเพื่อความชัดเจนอย่างที่ตั้ง
เราเริ่มกันที่เราเริ่มกันที่
ไอ้ตรงวัดหน้าพระเมรุเนาะวัดหน้าพระเมรุนี่
พระเมรุ อ่า อ่า
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้วัดหน้าพระเมรุ
ให้ให้ให้วัดนี้อยู่ใกล้ๆกับวัดหน้าพระเมรุ
ใช่ใช่ใช่อยู่ทุ่งแก้วทุ่งขวัญนะครับอยู่ทุ่งแก้วทุ่งขวัญนี่
ครับ
ก็คือ วัดโคกพญาเนี่ย
วัดโคกพญา
อ่าติดวัดหัสดาวาสวัดหน้าพระเมรุแล้วก็วัดตะไกวัดไผ่ล้อมนี่วัดโคกพญาตรงนี้นะ
วัด ใกล้ ครับ
นี่นะครับวัดโคกพญา
อยู่ใกล้ๆกับวัดหน้าพระเมรุวัดไผ่รับ
อยู่ใกล้วัดหน้าพระเมรุนั่นแหละถามคนแถวนั้นน่ะมาได้เลยวัดโคกพญา
ใกล้ๆกับวัดตะไก
อ่าแต่ว่าบ้านคนล้อมรอบหมดแล้วบริเวณเนี้ย
สภาพความเป็นวัดแทบจะไม่เหลือ
ก็ <laughs> ก็คือทำไงได้แล้วเนาะ
ครับ
คนมันมาเยอะขนาดนี้เนาะ
คิดคิดว่าวัดแต่ก่อนวัดนี้ใหญ่ไหม
เป็นวัด วัดขนาดปานกลางนะ
กลาง
ไม่ใช่วัด ที่ว่าใหญ่โตแบบวัดหน้าพระเมรุ
ครับแต่ก็ไม่ใช่วัดเล็ก
ไม่ใช่วัดเล็กแล้วก็เป็นวัดที่ ที่ต้องเป็นวัดที่ เงียบสงบ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นวัดที่ใช้สำหรับฆ่า หรือสำเร็จโทษ
ครับ
พระมหากษัตริย์เชื้อพระวงศ์ชั้นสูง
ที่ที่กบฏ
เท่านั้นที่ว่าไม่ว่าจะ ปราบกบฏหรือเป็นกบฏก็แล้วแต่ทำผิดแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
ทำมาค่านี่
ถ้าเขาจะมาฆ่าเนี่ยถึงโทษถึงกับถึงขนาดต้องฆ่าเนี่ยเขาจะมาฆ่าที่นี่
ทำไมทำไมพี่พี่ตุ๊กเชื่อว่าต้องมีมีประวัติศาสตร์เขียนไว้
มีประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้เลยว่าวัดโคกพญาเนี่ยเขาเอาเชื้อพระวงศ์มาฆ่าที่นี่แล้วพระมหากษัตริย์ที่โดนยึดอำนาจและโดนฆ่าครั้งแรกก็คือ
อ่า
พระเจ้าทองจันทร์หรือพระเจ้าทองลั่นบุตรของขุนหลวงพระงั่วโดนพระราเมศวรยึดอำนาจ
อ่า
แล้วก็เอามาสำเร็จโทษที่นี่มาฆ่าที่นี่
แถวเนี้ย
บริเวณข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยศพก็ฝังอยู่บริเวณนั่นแหละ
ครับ
เนี่ยรอบๆเนี่ยรอบๆเนี่ย ผมได้ข่าวนะได้ข่าว
ได้ข่าวก่อนหน้านี้
ได้ข่าวก่อนนั้นนี้ว่านานและหลายสิบปีแล้วมีการปลูกบ้านแถวนี้แล้วขุดหลุม
อ่า
แล้วไปเจอเรียกทับสวง แผ่นขนาดนี้เป็นทองคำทับทิมสีแดงขายไปสองแสนกว่าบาท
ชาวบ้านขายไป
ชาวบ้านขายไป เขาขุดนะขุดเขาขุดเพราะตอนนี้ตอนหลังเนี่ยคือโดน ล้อมรอบหมดแล้วโดนชาวบ้านล้อมรอบหมดแล้ว
ครับ
มันก็เลยขาดความผับมนต์ขลังไว้แต่จริงๆพูดง่ายๆว่าอีตรงนี้คือป่าช้า
ครับ ป่าช้ากษัตริย์
ป่าช้าสำหรับป่าช้าพระกษัตริย์และคนชั้นสูง
ครับ
นะครับคือการสำเร็จโทษเนี่ย สมมุติว่าการที่จะมีการยึดอำนาจโดยหรือการกบฏเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยพอจับได้หรือพิพากษาโทษว่าต้องประหารชีวิตเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าจะมามาทำกันสุ่มสี่สุ่มห้า ใช่ไหม
เขาให้เกียรติ
เขาให้เกียรติคือจับมาเนี่ยก็ต้องต้องตั้งประลังพิธีเนาะ
ครับ
ว่าตรงไหนจะต้องฝังตรงไหนเขาขุดหลุมไว้เลย ขุดหลุมไม่เสร็จแล้วก็เอาใบตองเนี่ยรอง
อ่า
ลอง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 ไว้แล้วก็เอาเสื่อนี่รองทับทิ้ง
ครับ
เพราะมีการเชื่อว่าเลือดของพระมหากษัตริย์เนี่ยหรือเลือดของเชื้อพระวงศ์เนี่ยเป็นเลือดขัตติยะห้ามตกแผ่นดิน
อ่า
แล้วก็เอาถุงแดงเนี่ยคุม
อ่า
คุมแล้วก็ตีด้วยท่อนจันทร์ แต่ตีเนี่ย เขาตีที่ท้องนะเขาตีที่ท้องจนอวัยวะภายในเนี่ย
เละ
เละหมดแล้วก็อักเลือดจนตาย
ไม่มีไม่มีตัดคอ
ไม่มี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 คอ
เนี่ย กษัตริย์นี่ไม่ไม่มีโดนตัด
เขาถือว่าไม้จันทร์เป็นไม้ที่ไม้ไม้ชั้นสูงเขาทำเป็นเป็นเป็นแบบคล้ายๆสากตำข้าวอ่ะ
อ่า อ่า
กระทุ้งอย่างเนี้ย
ทรมานเลย
โอ้โห โคตรทรมานเลย
ครับ
ถูกป่ะ มันก็ทำกันตรงเนี้ยมาหลายคนเยอะมากหลายคนนะหลายคนไม่ว่าจะเป็นตอนที่พระเจ้าปราสาททองยึดอำนาจมาจาก ใครอะ ยึดอำนาจจากพระเชษฐาธิราชเนี่ยก็มามาประหารตรงนี้ แล้วก็พระเจ้าเสือหลอกหลอก เจ้าพระขวัญ
อ่า
ก็มาจับมาใส่ใส่แม่ขันน่ะ
อ่า
แต่ได้จะทุบจนตายแล้วจับจับมาใส่ใส่แม่ขันน่ะแล้วแล้วมาขวางมาขวางไว้ที่วัดโคกพญา
อ่า
แล้วก็เจ้าฟ้าหญิงชื่นเจ้าฟ้าหญิงเกิดก็โดนที่นี่แล้วก็เจ้าฟ้าสามกรม
อ่า อ่า
ใช่ไหมกรมกรมหมื่นจิตสุนทรสุนทรเทพจิตกับเศรษฐภักดีก็มาโดนที่นี่
ครับ อ่า
หลายพระองค์มากเลยที่มาโดนที่นี่แล้วก็ เยอะที่เป็นกบฏแล้วทำการไม่สำเร็จ
อ่า
กษัตริย์นะ
คือถ้าทำการสำเร็จก็โดนฆ่าที่นี่
แล้วก็ คือถ้าทำการสำเร็จ
ครับ
กษัตริย์ที่องค์เดิมก็โดนฆ่าที่นี่แต่ถ้าถ้าทำการไม่สำเร็จ
อ่า กบฏ
ก็มาโดนฆ่าที่นี่
ครับ
มี มีโหหมดกัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บผมออกก่อน
อ่า
มีคนคนเดียวที่รอดจากที่นี่
อ่าใคร
เออ ธรรมดานี่ไม่เคยรอดนะ ที่เนี่ย
หมายถึงว่ามาที่นี่ตายแน่นอน
ตายแน่โอ้มามาฆ่า
อ่า
อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าที่ฆ่าฆ่าคนนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่สงฆ์มีพระสงฆ์อยู่แต่เวลาเขาฆ่าเนี่ยน่าจะเป็นหลังหลังเจดีย์
ครับ
หลังเจดีย์ มีพระศรีสิงห์พระศรีสิงห์กับพระศรีสินไม่เหมือนกันนะ
อ่า
พระศรีสิงห์หลานของพระนารายณ์เนี่ยรอดองค์เดียว
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะนะอ่าพระก่อนพี่พี่ชายพระพระนารายณ์จะเสียเนี่ยได้ฝากหลานคนนี้ไว้
อ่า
พระศรีสิงห์พระนารายณ์ที่เลี้ยงอย่างลูกเลย เลี้ยงอย่างลูกแล้วพระศรีสิงห์เนี่ยก็เหมือนอยากโดนอยากอยากได้อำนาจอ่ะก็ไปเอา ดาบของพระมหินเนี่ยดาบโบราณพระมหินเนี่ยจะฟันพระนารายณ์
อ่า อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าพระนารายณ์เขาบอกว่าพระบิดาเป็นคนคนเป็นคนมีวิชา
อ่า
แล้วกลัวจะฟันไม่เข้าก็ไปเอาดาบอาถรรพ์ของพระมหินเนี่ย
อ่า
ดาบโบราณพระแสงพระแสงดาบของพระมหินน่ะมาฟันมาแอบอยู่ข้างประตู
ครับ
คราวนี้ไอ้พวกโขนน่ะพวกกรมตำรวจอ่ะ
อ่า
มันก็สงสัย
อ่า
มันก็จับได้
อ่า
พอจับได้เสร็จ พระนารายณ์ก็ พิพากษาโทษ
อ่า
ทีแรกให้อภัยไปแล้ว
อ่า
แล้วก็ทำอีก
อ่า
ก็ทีแรกก็ เป็นเด็กอายุสิบห้าปีก็ให้อภัยแล้วก็ทำอีกพอทำอีกเห็นว่าโอ้ไอนี่เอาไว้ไม่ได้ละ
ครับ
ก็เลยเอามาไว้มาประหารที่นี่
ครับ
พอตอนมาประหารที่นี่เนี่ยพระมาพระนารายณ์ก็มาดูเองนะว่าตอนประหารเนี่ยเนาะ
อ่าไม่มาไม่มาดูเอง
เอามาดูเองแล้วท่านคงมีพวกพ้องของท่านอยู่แล้วล่ะ
อ่า
พระศรีสิงห์เนี่ย
อ่า
มันก็เลยทำการเหมือนแบบ
ชิง
ไม่ยันไม่ชิงไม่ชิง
อ่า
มันขวางเลย
อ่า
มันมันทำเหมือนตัวทุกอย่างแล้วมันก็ฝังไว้
อ่า
พอพอฝังไว้เสร็จแล้วพระศรีสิงห์เนี่ย อ่าเหมือนมีคนมาช่วยคล้ายๆว่าฝังไว้แบบ เหมือนฝังแบบให้ให้มีพออากาศหายใจอ่ะใช่ไหมแล้วก็มีคนอ่ะมาช่วยพระศรีสิงห์ไปที่เพชรบุรี
อ่า
อ่าไปไปไปเพชรบุรี นั่นคือคนคนเดียวในที่รอด
อ่า
ตอนหลังก็ตาย พระศรีสิงห์ก็รวบรวมพลเลยว่าตอนแรกพระนารายณ์จับถ่วงน้ำก็ไม่เป็นไร
อ่า
มามามาฆ่าที่วัดโคกพญาก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
อ่าประชาชนก็โอ้โหเชื่อในบุญญาธิการ ก็เข้ากับพระศรีสิงห์เนี่ยประมาณสองหมื่นคนมายึดวังพระนารายณ์พระนารายณ์หนีนะ
อ่า
หนีเลยหนีหนีไปวันหนึ่งพระศรีสิงห์ก็ปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ในวันหนึ่ง
อ่า
อันนี้ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่อายุ
พระศรีสิงห์กษัตริย์ที่อายุน้อยที่สุดในโลก
ในโลกแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ผ่านพิธีบรมราชาภิเษกเออ
ราชพิเศษ สถาปนาตัวเองได้
ดาราเองในวันหนึ่งพระนารายณ์ก็ยึดอีก
วันเดียว อ่า
ยึดอีกคราวนี้ปุ๊บก็เอาพระศรีสิงห์เนี่ยโอ้ยนี่ฆ่าไม่ตายทำไมอ่ะ
อ่า
ก็เอาไปทุบที่วัดกระชาย
เราจะไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลัง
วันหลัง วันหลัง
เอาไปทุบที่วัดกระชายเนี่ยโดยทุบทุบตั้งแต่ทุบตั้งแต่เนี่ยตัวขึ้นมาเลย
อ่า
ทุบกระดูกให้แหลกหมดเลย
อ่า
แล้วก็ฝังไว้ที่วัดกระชาย
อ่า
วัดกระชายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเขาเขาเขาผมไม่รู้เอาหลักฐานมาจากไหนนะ
อ่า
เขาบอกว่าเป็นเป็นวัดที่พระเอกาทศรสสร้าง
อ่า
มันเรียกว่าวัดเจ้าชาย
อ่า
แล้วก็เปลี่ยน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 เป็นเป็นวัดกระชาย
อ่า
แต่ใน ในในจดในหนังสือของห้าอิฐซางกลางซากอิฐปูนเก่าของอาจารย์น้องปากน้ำเนี่ย
อ่า
เขาพูดเลยว่าวัดกระชายเนี่ยเป็นวัดที่มีมาก่อนอยุธยาคือสมัยอยุธยา
อ่า
อ่าแล้วคำว่าเจ้าชายเนี่ยที่เขาเรียกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพระศรีสิงห์นั่นแหละ
อ่า
ที่โดนทุบจนละเอียดอ่ะคุณพอโดนทุบแบบทุบถุงแดงแล้วทุบมันจะไม่ร้องได้ไง
อ่าอ่า
ถูกไหมเจ็บปวดก็ต้องร้องโหยหวนถูกป่ะ
ครับ
เขาเลยเรียกวัดแล้วก็เอาศพท่านไปฝังไว้ตรงนั้น
อ่า
แล้วเลยเรียกวัดนั้นว่าวัดเจ้าชายเจ้าชายครั้งเนี้ยทฤษฎีใหม่ของผมเนี่ย
อ่า อ่า
คือไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ
เจ้าชาย
ผมคือผมหมายถึงพระศรีสิงห์ซึ่งก็เป็นเจ้าชายเหมือนกัน
ครับ
ไม่ใช่สมเด็จพระเอกาทศรส
อ่า
แล้วทำให้วัดนั้นน่ะมันเกิดอาถรรพ์
อ่า
โอ้เพราะมันตายทรมานอ่ะมันไม่ตายทีเดียวอ่ะเขาทุบตั้งแต่ไล่ขาขึ้นมาทุบให้กระดูก
อ่า
คือพระนารายณ์ท่านบอกว่าต้องเอาให้ตายแน่ๆต้องตายเพราะรอดมาสองครั้งแล้วถ่วงน้ำก็รอด
คราวนี้ต้องตาย ต้องต้องต้องเห็นกระตา
เออถ่วงน้ำก็รอด
อ่า
แล้วมาฝังที่วัดโคกพญาเนี่ย
รอด
ก็ทุบก็รอดอีก
ครับ
กูทุบแม่งให้แบบละเอียดเลยตัวนี้ละเอียดเละตุ้มเป๊ะหมดเลยแล้วไปฝังไว้
อ่า อ่าอ่า ครับ
จิตจิตอาฆาตมันมี ทำให้คนไปผูกคอตายที่นั่นอ่ะ
วัดกระชาย
เยอะ วัดกระชายนั่นแหละ
วัดกระชาย
เออแต่ผมหมายถึงว่าคือพระศรีสิงห์คือท่านก็เป็นเจ้าชาย
ครับ
คำว่าเจ้าชายเนี่ยหมายถึงพระศรีสิงห์ไม่ใช่พระ เอกาทศรสอันนี้เป็นทฤษฎีใหม่นะ
ครับยังไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อไม่เชื่อ
ไม่ต้องเชื่อก็ได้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 
พี่ พี่ตุ๊ก ตอนเขาสำเร็จโทษนี่กษัตริย์มาดูไหม
ไม่ดูแต่จะให้ขุนใหญ่มาดูให้ยืนเชื้อพระวงศ์ใหญ่ๆคือตำแหน่งขุนใหญ่มาดู
ว่าว่าฆ่าจริงไหม
ว่าฆ่าจริงไหมแล้วก็อย่างนี้ หนึ่งตอนที่คุมถุงแดงเนี่ยกษัตริย์โดนจับในในในเสื้อผ้าอย่างไงขอให้ขอให้ทำอย่างนั้นเลย ให้
ให้อยู่ในชุดนั้นเลย
ให้อยู่ในชุดนั้น
ไม่เปลี่ยนไม่มีชุดนักโทษ
เละ อ่าแล้วก็จะจะจะไม่ฆ่าถ้าตรงกับวันพระก็จะไม่ฆ่าแต่ถ้าไม่ตรงกับวันพระก็ฆ่าวันนั้นเลย
อ่า
ฆ่าวันนั้นเลย
กษัตริย์ถ้าโดนถ้าถ้าแพ้หรืออะไรกบฏนี้โดนโดนตายวันนั้นเลย
อาตามวันนั้นเลยแล้วก็เสื้อผ้าทรัพย์สินต่าง ให้อยู่คงเดิม
อ่า
ห้ามทหารที่เฝ้าอ่ะ
ห้ามแฮป
ห้ามแฮปห้ามหยิบจริงๆแล้วขอสมัยก่อนอ่ะฝังเลยฝังเลยแต่ในสมัยพระนารายณ์เนี่ยคือพระศรีสิงห์เนี่ยรอด
อ่า อ่ารอด
พระนารายณ์ก็เลยบอกว่าต้องมีคนเฝ้าเจ็ดวัน
เอาไปฝังทั้งเป็น
คือขุดขุดเนี่ยไม่อ่ะคือ
ฝังเป็นไหม
ไม่คือทำให้ตายแล้ว
ตีก่อน อ่า
ทุบจนตายแล้วแล้วเอาแล้วก็เอาศพโยนใส่ถุงแดงอะโยนลงไปในหลุมแล้วให้คนเฝ้าจะอยู่เจ็ดวัน
อ่า
กลัวแบบเป็นพระศรีสิงห์คนหนี
อ่า
เนี่ยพระนารายณ์ก็เลยตากฎขึ้นมาใหม่
อ่าอ่า
ให้เฝ้าอยู่เจ็ดวัน จนอืดแล้วอะว่าตายแน่ๆปุ๊บ
อ่า อ่า
เอาขุนใหญ่มาตรวจดูอีกทีนึง
อ่า
ว่าตายเสร็จแล้วก็ถึงฝัง
ครับ
ฝังโดยที่ว่าไม่ทำบุญทำทานอะไรให้ แต่บางกระแสเขาบอกว่ามีการนิมนต์พระมาร้อยรูปทำทำบุญให้แต่บางกระแสเขาบอกว่า
ทำบุญให้แต่ละคน ไม่ทำบุญ
ไม่ทำบุญเลยถือถือเป็นการเหยียด
ครับ
เหยียดเหยียดแบบคล้ายๆว่าเหยียดผู้แพ้แต่บางกระแสก็บอกว่ามีการทำสังฆทานนิมนต์พระเป็นร้อยๆรูปมาเลย
อ่า อ่า
อันนี้เราต้องไปค้นหาประวัติศาสตร์อีกทีแต่ผมเชื่ออย่างว่าน่าจะทำบุญนะ
อ่าเพราะเป็นกษัตริย์
น่าจะมีการทำบุญเพราะเป็นกษัตริย์แล้วก็ทำบุญที่ส่งกุศลให้ไป
อ่า
ให้ไปซะว่ามึงก็ไป
แล้ววัดวัดนี้เฮียนไหม
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมมาเนี่ยเหยียบปุ๊บหมาหอนเลยคุณ เฮี้ยนแต่ว่าตอนนี้มันไม่เฮี้ยนแล้ว
มันเป็นเมืองไปแล้ว
มันเป็นบ้านล้อมรอบไปหมดแล้วอ่ะคุณดูดิใครก็มาปลูกล้อมรอบจน
ครับ มีมีมีกุพระไหม
มีหลวงพ่อโตเนื้อชิน
เออ
จริง
ขึ้นที่นี่เหรอ
ขึ้นที่นี่ครับเขาเรียก โคกพญากุวัดโคกพญา
เดี๋ยวก่อน
พระโตเนื้อชินนะไม่ไม่ใช่ขึ้นที่ท่าฉนวนที่เดียวนะ อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นพระโตเนื้อชินที่เป็นอยุธยาเลยจะขึ้นที่นี่เป็นตะกั่วไอ้เนื้อชินเนี่ย
ที่ที่ อ่า เนื้อชิ้น
เรียกเรียกกุวัดโคกพญา
กุวัดโคกพยา
ก็จะอยู่ดีนี้แหละ
ฝีมือตะพร้อมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อาจจะก่อนตะพร้อม
อาจจะมีอาจจะมีแต่พอมันผมว่าแต่พอมาตรงเนี้ยไม่เหลือหรอก
เออ
เพราะวัดเนี่ยเป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยายุคต้น
อ่า
เพราะว่า พระเจ้าทองจันทร์เนี่ย โดนอยู่ในสมัยยุคต้นเลยนะ
อ่า
พระเจ้าพระเจ้าอู่ทอง
อ่า
ใช่ไหมคุณหลวงพระง่วพระเจ้าทองจันทร์พระราเมศวรเนี่ย
อ่า
ผู้ที่กษัตริย์องค์ที่สาม
อ่า
มาโดนสำเร็จโทษที่นี่โดนโดนลูกของพระเจ้าอู่ทองเนี่ยสมเด็จพระรามาสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเนี่ยมามายึดอำนาจ
อ่า
แล้วก็เอาเอาพระเจ้าทองจันทร์เนี่ยมา ประหารที่นี่แต่พระเจ้าทองจันทร์เนี่ยเขาผ่านพิธีบรมราชาภิเษก
อ่า
ประมาณของราชประมาณสองเดือนมั้ง
อ่า
กีฬาทัพจากลพบุรีมายึดเลยยึดแล้วก็มาประหารที่นี่ แต่พระศรีสิงห์เนี่ย <laughs> วันเดียวแล้วก็มีเด็กคือพระรัฐาธิราชก็โดนโดนสำเร็จโทษที่นี่ตอนนั้นเด็กอยู่นะประมาณห้าหกขวบก็เจ็ดแปดขวบอะประมาณนั้นแหละ
อ่า เขาเขาตัดเขาฆ่าตัดตอน
เขาฆ่าตัดตอนคือเขาจะไม่ให้เหลือวงเลย
อ่า
ก็โดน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 มาประหารที่นี่เยอะเยอะกษัตริย์ที่หลายองค์เชื้อพระวงศ์ด้วยนะ
เดี๋ยว กษัตริย์ กษัตริย์พม่ากษัตริย์ที่อยุธยาเนี่ยสี่สี่คน
สี่สิบสี่ผมนับผมนับตัวผมนับสุรวงศาด้วย
อ่าที่
คนอื่นเขาอาจจะไม่นับนะ
อ่าสี่สามหรือสี่สี่คนเนี่ย
จะไม่นับแต่ผมนับ
ตายที่นี่กี่คน
โอ้โหที่เห็นเห็นเลยนะ เห็นเห็นก็คืออ่า พระเจ้าทองจันทร์
พระเจ้าทองจันทร์
อ่าพระเจ้าทองจันทร์พระเจ้าทองจันทร์เสร็จ พระรัฐาธิราช
ครับ
พระรัฐาธิราชโดนพระชัยราชายึดอำนาจ
ครับ
นะ แล้วก็ พระศรีสุธรรมราชา
ครับ
พระนารายณ์ ยึดอำนาจ
ครับ
แล้วก็พระเชษฐาธิราช
ครับ
พระเจ้าปราสาททองยึดอำนาจ
อ่า
แล้วก็นอกนั้นก็ ไม่มีละถ้าเป็นกษัตริย์นะ
อ่า
นอกนั้นน่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์
เชื้อพระวงศ์
เชื้อพระวงศ์
เชื้อพระวงศ์ที่จำได้
แล้วก็ ไอ้นี่อีกคนหนึ่งนะพระมหากษัตริย์เนี่ย พระ พระเจ้าปราสาททองในประหารสององค์เลย
อ่ะ
พระเจ้าอาทิตยวงศ์อีกคนหนึ่ง เอออีกคนหนึ่ง
กษัตริย์พม่ากษัตริย์พม่าถูกถูก
ไม่ไม่ไม่ใช่พระเจ้าปราสาททองกษัตริย์ไทยสิ
กษัตริย์ กษัตริย์ไทยที่โดนตายที่เนี่ย
อ่าเฉพาะพระเจ้าปราสาทพระเจ้าพระเจ้าปราสาททองเนี่ยประหารน่าจะประหารกษัตริย์มากที่สุด
ครับ
คือพระพระเชษฐาธิราช
ครับ
บุตรของเอ่อ พระเจ้าทรงธรรมแล้วก็พระอาทิตยวงศ์
อ่า
ก็โดนมาโดนมาประหารที่นี่
ครับ
ถ้านับ พระอาทิตยวงศ์เป็นกษัตริย์นะ
อ่า
ถ้าไม่นับก็ถือว่าไม่เป็นกษัตริย์นอกนั้นก็น่าจะเป็นพวกขุนนาอ่า เขาเรียกอะไรเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง
แต่ก่อนถ้าถ้าเขาตายเขาฆ่าทั้งตระกูล
ไม่บางบางทีก็ไม่อย่างกรณีสมเด็จพระเจ้าเสือพระเจ้าสามที่แปดเนี่ย
อ่า
พอพระพระเจ้าเสือเนี่ยท่านช่วยพระเพทราชายึดอำนาจเนาะ
ครับ
พอช่วยพระเพทราชายึดอำนาจปุ๊บเนี่ยท่านเป็นวังหน้าคือกรมพระราชวังบวรสถานมงคล
อ่า อ่า
แล้วคราวนี้บังเอิญคนทั่วไปขุนนางอ่ะนิยมเจ้าอ่าอ่าพระแก้วฟ้า
อ่า
แก้วฟ้าท่านเป็นคน คนแบบน่ารัก
อ่าเรียบร้อย
จะมาเรียบร้อยแล้วก็พระเพทราชาก็
โกรธ
อยากอยากจะเอาพระราชบัลลังก์เนี่ย
อ่า
บัลลังก์เนี่ยให้กับพระแก้วฟ้า
อ่า
ถูกป่ะ
ครับ
แล้วขุนนางก็นิยมตัวพระแก้วฟ้ามากกว่าพระเจ้าเสือพระเจ้าเสือก็ พระแก้วฟ้าเนี่ยก็กินผลอุลิศ
อ่า
อุลิศคืออะไร อ่าผลอุลิศคืออะไร
พอ
อ่าแตงโม เขากำลังกินแตงโมอยู่พระพระเจ้าเสือก็
เดี๋ยวกัน
เนี่ยพระเจ้าเสือก็ส่งส่งทหารไปบอกผลอุลิศอุลิศคือแตงโม
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยว ผลผล ปูริส
อุลิศอุลิศคือแตงโมผลอุลิศคือแตงโมนี่ตัวจำไว้นะภาษาโบราณผลอุลิศคือผลแตงโมก็กำลังกำลังกินอยู่กำลังกินอยู่เสร็จปุ๊บ
อ่า
พระเจ้าเสือให้คนไปบอกว่านี่พระพระเจ้ามีมีคุณนางต่างประเทศและทูตถวายม้าเทศมาตัวใหญ่
อ่า
แล้วท่านเป็นเป็นท่านเป็นคนชอบม้า
อ่า
ท่านก็วางผลอุลิศโดยที่กินไม่หมดกินไปครึ่งนึง ท่านก็เลย
ไปดูมา
จะไปดูม้าไปดูม้าเสร็จก็จะมีทหารทหารทหารตามไปด้วย ไปดูม้าที่วังหน้า
อ่า
ที่วังจันทร์เกษมนี่แหละ
อ่า
พระเจ้าเสือบอกไม่ให้ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า
ไม่ให้คนเข้า
ไม่เอาให้พระเจ้าแก้วฟ้าเข้าองค์เดียว
อ่า
พระเจ้าพระ พระแก้วฟ้าเนี่ย ก็คิดว่า
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหม ก็เข้าไป พอเข้าไปเสร็จโดนทุบสิ
อ่า
โดนทุบด้วยคือรอบฆ่าแหละ
อ่า
ฆ่าจนตายแล้วก็ใส่แม่ขัน
แม่ขันเลย
แม่ขันก็คือไอ้ขันลงหินที่ใช้สำหรับพิธีดื่มน้ำพระสัตยาใหญ่ๆอ่ะ
แม่ขันเลยใส่ขันมาเลย
อ๋อใส่ขันใหญ่ๆเลยให้คนแบกมาฝังไว้ที่นี่
อ่า
มาฝังอ่าโอ้โหก็เตรียมเตรียมการเรียบร้อยแล้วพอถึงปุ๊บก็ฝังเลย
ขุดเจอยัง อ่า อ่า
ฝังเสร็จแล้วก็เงียบไว้เลยพอเงียบไปปุ๊บท่านเป็นวิญญาณ
อ่า
ท่านไปเข้าฝันแม่ท่าน
อ่า
คือกรมหลวงโยธาทิพย์เนี่ย ซึ่งเป็นน้องพระนารายณ์เนี่ยไปเข้าฝันพี่สาวหรือน้องเนี่ยไปเข้าฝันบอกว่าเนี่ย
อ่า
จะมาขอกินผลอุลิศเนี่ยที่เหลือให้จบให้ให้ให้หมดแล้วก็โดน
อ่า
โดน โดนพระเจ้าเสือจับฆ่าแล้ว
อ่า
แม่สะดุ้งตื่นแล้วมีทหารมาบอกพอดีเลย
อ่า
ว่าพระเจ้าเสือเนี่ย
ฆ่าแล้ว
ฆ่าแล้วโหแกแกก็ เข้าไปหาพระเพทราชาเพทราชาตอนนั้นนอนพะงาบพะงาบอยู่ป่วยอยู่บอกว่าไอเดือเนี่ยพระเจ้าเสือเขาเรียกเขาเรียกไอเดือไอเดือเนี่ยฆ่า
อ่า อ่าไอเดือ
เจ้าไอพระเจ้าพระแก้วฟ้าแล้ว พระเพทราชาช็อก
ตาย
ตายพระเจ้าเสือแล้วก็ก่อนก่อนตายเนี่ยก็เลยเอาราชสมบัติเนี่ยให้กับ ออกพระพิชัยสุรินทร์
อ่า
ซึ่งเป็นหลาน
อ่า
พระเจ้าเสือพระพิชัยสุรินทร์ไม่ไม่มีอำนาจ
อ่า
แกก็
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้แกก็ต้องยก <laughs> อำนาจกับพระเจ้าเสือ
เป็น เสือ
เจ้าเสือขึ้นครองราชย์มา
พระเจ้าเสืออยู่พิจิตร
เขาเกิดพิจิตร
เขาอ่าพระเจ้า
เขาเกิดพิจิตรที่โพประทับช้างเขาเกิดที่ใต้ต้นมะเดื่อแม่เขาหรือเจ้าจอมสมบูรณ์น่ะ
อ่า อ่า
ว่าเป็นเขาเป็นโอรสลับของพระนารายณ์
อ่าเป็นโอรสลับ
เอาโอรสลับของพระนารายณ์
ดูอีก
อ่า
มีบันทึก
มีบันทึกมีบันทึกไปแล้วของพระนารายณ์
อ่า
คือพระนารายณ์เนี่ยไปตีเชียงใหม่
ครับ
ได้เจ้าจอมสมบูรณ์มาก็คือเขาเรียกคนคนคนอยุธยาเหยียดคนเชียงใหม่เป็นคนลาว
อ่า
คนนี้ท้องท้อง
เออท้อง
ท้องก็โอ้โหเดี๋ยวกลัวใครจะ จากนินทาก็เลยว่าก็เลยให้พระเพทราชามึงมึงเอาไปกูกูให้มึงเอาไปเลี้ยงที
ครับ นินทาว่าได้ลาวมา อ่า
กับอันรู้กันกับพระเพทราชาว่าเอ้ยไอเดือเนี่ย
ลูกกู
เป็นเป็นลูกกูนะ
อ่า
อีตอนที่กลับจากเชียงใหม่ต้องไปไหว้พระพระพระพุทธชินราชตอนขากลับมาต้องผ่านเมืองปากยมเมืองพิจิตร
อ่า อ่า
เจ้าจอมสมบูรณ์ก็ เกิดเจ็บท้อง
อ่า
ก็เลยไปคลอดที่ใต้ต้นมะเดื่อต้นมะเดื่อ
ต้นมะเดื่อ อ่า
ก็เลยชื่อไอเดือ
อ่า
ตั้งแต่นั้นมาเลยไอเดือ
ครับ
นายนายเดือหรือหลวงสรศักดิ์
นายเดือ อ่า
หรือพระเจ้าเสือ
ครับ
หรือสมเด็จพระสุริเยนทราธิบดี
กษัตริย์องค์ที่เท่าไหร่ของ
กษัตริย์องค์ที่สองแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง
ของพม่าไอ้ของของอยุธยา
อ่า แล้วก็เกี่ยวกับพันท้ายนรสิงห์อ่ะ
อ่า
ไอ้พันท้ายนรสิงห์ไม่ใช่เรื่องจริงนะ
แต่เขาผูกผูกกับตรงนี้
ก็มันไม่ผูกหรอกมันเขาบอกว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ยผมก็รู้เขาแต่งว่ามีมีพันท้ายนรสิงห์เป็นเรื่องจริงเรื่องอะไรละ
อ่า
เป็นไปไปหมดแล้ว
อ่า
พันท้ายนรสิงห์เนี่ยพระองค์ชายใหญ่ก็เป็นคนแต่งขึ้นมา
อ่า
เป็นตำนานเขาแต่งขึ้นมาเออมีอีนวงอีเรื่องเนี้ยเดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องจริงไปแล้ว
เป็นตำนาน อ่า กลายเป็นเรื่องจริงไปเลยแต่งไปแต่งมาเป็นเรื่องจริงไปเลย
เออ เออเป็นเรื่องจริงเป็นเป็นเป็นเรื่องจริงไปแล้ว
พระเจ้าเสืออยู่อยู่เป็นกษัตริย์อยู่อยุธยานานไหม
ก็ประมาณสิบกว่าปีนะ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วก็สิ้นพระชน แล้วก็พระเจ้าไทสะ
อ่า
หรือพระเจ้าทรงตะเพียนที่เราคุยตะกี้
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้อ่า
เป็นต่อ
เป็นต่อ
แล้วก็มาพระอยู่หัวบรมโกศ
อ่า
พอพระบรมโกศก็เจ้าเจ้าฟ้าอุทุมพรแป๊บหนึ่งแล้วก็พระเจ้าเอกทัตแล้วกรุงก็แตก
เฮ้ยนานๆใครที่ครองราชย์สุดนานสุดสี่สี่องค์
สี่สี่พระองค์คายครองราชนานสุด น่าจะเป็นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะ
อ่า
ใจผมนะ
ครับ
แต่ผมเดี๋ยวอันนี้ผิดถูกยังไง
เดี๋ยวไปให้ทีเดี๋ยวคลิปถัดไปอ
อย่าอย่าว่ากันนะเพราะว่าอยุธยามันเยอะผมจำไม่ได้มันเยอะขนาดนั้นหรอก
ย่าคลิปถัด
<laughs> อันนี้บอกไว้ก่อน
เออ
ผมจำไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่าจะแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ครองราชย์นานสุดแต่ก็เอาเอาเอาแน่นอนไม่ได้นะ
ครับ อ่ะ สั้นสุดอ่ะ
ท่านสุดเหรอพระเจ้าทองจันทร์ไง
พระเจ้าทองจันทร์กี่วัน
เออเพราะสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนประมาณหกสิบวันเนี่ย
ครองราชย์ได้หกสิบวัน
เออประมาณประมาณประมาณบางกระแสก็บอกว่าเดือนกว่าแต่ว่า
ไอ้ บรมราชาภิเษก
อันนี้คือผ่านบรมบรมราชาภิเษกแต่ที่ตั้งตรงกษัตริย์แล้วไม่ผ่านบรมราชาภิเษกเพื่อสีสิ่งวันเดียว
พระศรีสิงห์กษัตริย์กษัตริย์ลพบุรี
วันเดียว กษัตริย์ลพบุรีที่ไหนแล้วเขาเป็นหลานพระนารายณ์พระศรีสิงห์อ่ะ
พระ พระเขาตั้งกษัตริย์ที่นี่
เขาเขาเขาก็ต้องมาตั้งกษัตริย์ที่นี่ไง
อ๋อ อ๋อพระศรีสิงห์เป็นกษัตริย์อยุธยาที่อายุ ครองราชย์ได้
คือพอยึดอำนาจจากพระนารายณ์เสร็จก็คือตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ได้วันนึงพระนารายณ์กลับมายึดคืน
เดียว
อีตรงนี้เป็นอะไรที่ที่น่าศึกษานะ
ครับ
อ่าที่แรกคำว่าโคกพญามีสองที่คือตรงภูเขาทอง
อ่า ครับ
แต่ สรุปแล้วคือโคกพญาที่พระประหารเชื้อพระวงศ์และพระมหากษัตริย์คือต้องมีที่นี่
เพราะอะไร
เพราะเขาขุดเจอพวกเครื่องประดับ ของพระมหากษัตริย์
เอาไปขาย
กรมศิลปากรขุด
ออกกรมศิลปากรขุด
อ่า
อันนี้แสดงไว้ไหน
ก็อยู่ในคลังกลางแหละ
อยู่ในคลังกลางเขาเขาแสดงไว้พิพิธภัณฑ์ไหม
คลังคลังกลาง เขาไม่ได้ไม่ได้จัดแสดงไม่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 ได้แสดงแล้วก็ประชาชนน่ะผมถามจริงว่าประชาชนเขาขุดได้ใครเขาจะมาบอกเราอ่ะเฮ้ยกูขุดได้เดี๋ยวแบบไอ้เดี๋ยวแบบไอ้จวบเราต้องหนีคดีอยู่นะ
ถ้าใครบอกขุดได้ตายเลย
เขามายึดสิ
ครับ
ใช่ไหมเขาเขาขุดได้เขาก็เงียบเขาก็ไปขายร้านทองร้านทองไปอะไรไป
พี่ตุ๊ก
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยังไม่มีการขุดแต่งในเชิงลึกลงไปนะ ถ้ามีการขุดแต่งเชิงลึกเราอาจจะเจอกระดูก
กษัตริย์
โอ้เยอะผมว่าเป็นไม่ต่ำกว่าห้าสิบอะ
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบ
รวมเชื้อพระวงศ์ด้วยนะเชื้อพระวงศ์ด้วยนะ
คนที่ตายที่นี่ได้ต้องมีเป็นเชื้อหรือเป็นกษัตริย์เท่านั้น
เป็นเชื้อพระวงศ์แล้วเป็นพระมหากษัตริย์เท่านั้น
อ่า
ประชาชนทั่วไปไม่มีนะ
ไม่มีสิทธิ์มาตายที่นี่
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นที่
ตรงตรงนี้คนรู้จักไหมคนทั่วไปรู้จัก
รู้ คนสมัยก่อนก็รู้จักวัดโคกพระยาแต่ว่าคนมันเที่ยวน้อย มันไม่มีอะไรให้ดูมากมายไง ก็เป็นเจดีย์ใช่ไหมเป็นทรงระฆัง
ดูดูดูได้ทั่วไปริมในอยุธยา
ใช่เนี่ยเป็นเป็นเป็นตีทรงระฆังสูงขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ดูแค่แค่นั้นน่ะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาพูดเรื่องวัดโคกพระยากันเท่าไหร่
อ่า
เพราะว่า เราพูดมันเป็นเป็นอะไรว่าเป็นวัดที่มันน่าสงสารนะคือพูดง่ายผู้แพ้
วัดของผู้แพ้กษัตริย์ผู้แพ้
อืมวัดวัดสังของผู้แพ้ใครทำผิดอะไรก็มาที่มาที่นี่
อ่า น่าเศร้าใจไหม
ก็มันมันมันก็น่าเศร้าใจสิเพราะอย่างอยู่ไอ้กูกูกูเป็นกษัตริย์อยู่ดีก็มายึดอำนาจกูกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เมืองที่เราต้องศึกษาว่ามีการยึดอำนาจเปลี่ยนถ่ายโอนอำนาจจากขุนนางมาเป็นกษัตริย์ก็ได้
ถ้ายึดอำนาจได้
อ่ะก็ นี่ไงพระเจ้าปราสาททองอ่ะเป็นพระสมุหกลาโหมอ่ะ
อ่า อ่า
ก็มายึดอำนาจเฉยเลย
เป็นกษัตริย์สถานตัวเองเป็นกษัตริย์ได้
เออ เออแล้วก็อ้างตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นโอรสของ พระเอกาทศรส
อ่า
ใช่จริงหรือเปล่าอ่ะ fake news หรือเปล่า
อ่า
ถูกป่ะคือทำประวัติให้ประชาชนอันนี้หรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมอย่างแล้วแล้วพระเจ้าเสืออีกก็บอกว่าตัวเองเป็นโอรสลับของพระนารายณ์
อ่า
แล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะ
เออ
มันเกิดกันไม่ทันนี่
ครับ
มันจริงหรือเปล่าแต่เพื่อความชอบธรรมกูต้องเอากูเกี่ยวกับกษัตริย์อ่ะ
อ่าไว้ไว้ก่อน
ไม่งั้น ไว้ก่อนไม่งั้นประชาชนก็จะคอรหาว่าเอ้ยมันเป็นสามัญชนมามายึดอำนาจ พระเจ้าปราสาททองเนี่ยโชกุนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ติดต่อด้วยเลยนะ เขาถือว่า ฆ่าเจ้านายตัวเอง
ในยุคพระเจ้าปราสาททองญี่ปุ่นไม่ค้าขายด้วย
ไม่ค้าขายด้วยไม่ค้าขายด้วยไม่ค้าขายด้วย
เราต้องไปดูบันทึกของญี่ปุ่น
เขาไม่ต้องมาดูบันทึกไทยเขาเขียนไว้เนี่ยว่าไม่ค้าขายด้วย
คนญี่ปุ่นไม่ค้าขายก็ยุคธรรมทอง
ไม่ด้วยเขาถือว่าเป็นเป็นอะไร
คนที่ใช้ไม่ได้
เออเป็นขุนนางที่มายึดอำนาจจากกษัตริย์
อ่า
แล้วไม่เกี่ยวข้องกับยามาดะด้วย
อ่า
ออกยาเสนาพิมุกไง
อ่า
จริงเขาเขาก็รู้จักกันอะ
อ่า
แต่พระเจ้าปราสาททองแกก็พายเรือกับแกออกยาจากเกียไป ไปถามเพราะว่าคนนี้มีอำนาจมากไปถามก่อนว่าเฮ้ย จะเห็นด้วยไหมถ้าเขาขึ้นครองราชย์แอบประมาณเนี้ย
อ่า คุยกันก่อนคุยกันก่อน
คุยก่อนออกยาเสนาพิมุกบอกเลยว่าถ้ายังมีเชื้อพระวงศ์อยู่ เขาจะไม่ยอมให้ ใครแล้วแต่ขึ้นครองราชย์ต้องเป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าทรงธรรมเท่านั้น
อ่า
ไอ้นี่ก็เลยสั่งยา <laughs> ออกยาเสนาพิมุก
อ่า
ไปที่ไปนครศรีธรรมราชเลย ไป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 เจ้าเมืองแล้วก็ไปตายที่นั่น
พี่ตุ๊กตอนตอนตอนอยุธยารุ่งเรืองนี่มีมีมีคนต่างชาติมาอยู่เยอะมากไหม
เยอะมากทั้ง
โปรตุเกส
เอาเอานี้ก่อนเอาฝั่งเอเชียก่อนทั้งจีน
อ่าฝั่งเอกอ่าจีนอยู่ไหนจีน
จีน
อยู่จีนมาอยู่ไหน
พม่า โหจีนเขาแถววัดพนัญเชิงไง
อ่าคนจีนอยู่แถววัดพนัญเชิง
เออจีนพม่ามอญก็ตรงไอ้ตรงวัดโควัดกระบืออะ
อ่า
แหล่งเขาเลย
อ่า
แขกก็ตรงเราว่าวัดพุทธไทยสวรรค์อะ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ญี่ปุ่นก็ตรงบ้านญี่ปุ่นอะ
โปรตุเกส
โปรตุเกสก็มีเขียนเนี่ยบ้านบ้านโปรตุเกสบ้านฮอลันดาบ้านอังกฤษอ่ะถัดวัดพนัญเชิงไปอ่ะ
อุ้ยแสดงว่าแต่ก่อนนู้นบ้านเรานี่เป็นหลากหลากหลายชนชาติ
เป็นแหล่งรวมชนชาติเลยละแม่งซื้อเสือบซื้อสายชาติพันธุ์แล้วเราก็ค้างชาว่ากูเป็นคนไทยไทยสักกระเบืออะไรผ่ามันมีที่ไหนแล้ว
อ่า ว่าอ้าวปกติมันปะปะปนพี่ไอ้พวกพวกพวกนี้อย่างอาจจะเชื้อสายก็อาจจะยังอยู่
เขาก็สืบเชื้อสายมาอย่างเงี้ยอย่างคุณ
อ่า
TraiThep เนี่ยมีผมว่ามองหน้าเนี่ยก็เหมือนมีคน ชวนจีนติดมา
ไม่ใช่
คนอะไร
มอญ
<laughs> กินมอนนะ
ผมเป็นมอญ
มอนเหรอมอนสามโคกมอนสามโคกมอนสี่โคก
จริงๆไม่ ไม่ใช่ผมมอญ
มอนสมัยก่อนคนคน
ผมเป็นผมมีเชื้อเชื้อนี่นะ
คนวิทยาเขาเรียกคนมอญว่าคนรามัน
อ่า
ผมก็มีเชื้อมอญ
อะ
แม่เป็นมอญมอญสามโคกเลยแม่ผมมอญสามโคก
พูดได้ป่ะ แม่พี่พูดได้เหรอ
เขาพูดไม่ได้แต่เวลาเขาเจอเต่าเขาบอกเต่าเหม็นน่ะเขามีเลี้ยงผีกระจาดมอญน่ะ
อ่า
ถูกปะล่ะ ถูกปะล่ะ
<laughs> ใช่
เออมอญเวลาเจอเต่าบอกเต่าเหม็นห้ามกินเต่าห้ามกินเขามีผีผีกระจาด
ใช่
จริงปะล่ะ
ไม่ใช่มอญต้องกินเต่า
ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเต่าเหม็นอะกินนะคงกินนะเขาบอกเต่าเหม็น
ก็เต่า เต่าเหม็นเพื่อนเขาบอกว่ากินไม่ได้
กินไม่ได้
อืมเขาไม่อยากฆ่า
แต่แต่ว่ากิน
แต่ว่ากิน
กินเต่าเขาจะมีผีกระจาดอ่ะ
อ่า
เพราะแม่ผมเป็นมอญคือทางฝ่ายแม่เป็นมอญพ่อเนี่ยเป็นลาว
พี่ตุ๊กวัดนี้เนี่ย มันน่าเที่ยวหรือไม่น่าเที่ยวเป็นประวัติที่น่าหนึ่ง
จริงๆถ้าคุณมาดูร่างรอยประวัติศาสตร์นะ
อ่า
มันก็เป็นวัดหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องราวได้ดี
อ่า
แต่ว่าด้วยความเป็นอยุธยาเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งมันจะหาคนที่จะมาอธิบายอย่างผมเนี่ย มันน้อยไง แล้วมันทำให้วัดบางวัดเนี่ยไม่มีอะไรน่าเที่ยว
ไม่มีนะ
เข้ามาก็ดูแต่ซากอิฐเนี่ยดูซากอิฐปูนเก่าแล้วก็เลิกกันไปกลับกันไป แค่นั้นน่ะจริงๆวัดมันมีอะไรที่น่าเที่ยวถ้าคน
โอ้ย
บรรยายให้มันดีๆอ่ะนะ
วัดวัดวัดแต่ละวัดมันมีประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่บางแต่ถ้า
มีซ่อนอยู่หมดแหละ
ขนาดถ้าเรามองมองมองเห็นอ้าวเจดีย์ดูกลางเมืองก็ได้
เออถ้าคุณรู้ประวัติมันมาคุณก็จะมาแล้วคุณก็จะสนุกแล้วก็ซึมซับจากมันแต่ถ้าคุณไม่รู้ประวัติก็โคกพยาโคกพยาโคกพยาคือก็จบไง
อ่า ก็มีเจดีย์
มันไม่มีคนทำให้ดูไง
ใน Google มีไหมประวัตินี้
มีใน Google คุณเข้าไปดู search ดูแต่ว่าบางทีบางทีแม่ก็นั่งนั่งเทียนเขียนก็เยอะ
อ่า
มั่วเยอะ
อ่ะ กลุ่มอโยธยากรุ๊ปจะแนะนำ
ก็เนี่ยในเรื่องนี้เรื่องประวัติศาสตร์ตามวัดต่างๆที่ว่าไม่มีใครออกมาทำเนี่ยผมก็จะแนะนำ
หรือ อ่า พี่ทำไว้ทั้งหมดไหมในในในเนี้ยพยายามทำไว้ทั้งหมดยัง
เกือบทั้งหมด
เกือบทั้งหมด
ยังไม่หมดเลย
เออทำมากี่ปีแล้ว
จริง สามปีเนี่ยทำมาเกือบทั้งหมดแล้ว บางวัดยังหาไม่เจอเลยนะ
เฮ้ย
จริง
บางวัดยังหาไม่เจอเลย
หาพื้นที่มันอยู่ไหนกรมศิลปากรไม่รู้เลย
อันนี้แผนที่แผนที่เก่า
แผนที่ทั้งหมดเนี่ยเราเรามาบูรณาการเนี่ยมาเทียบกับแผนที่ของอาจารย์อาจารย์นอนะปากน้ำ
อ่า
ทำเมื่อพศสองพันห้าร้อยเก้า
อ่า
ถูกไหม
อ่า
แล้วจริงๆแล้ว มัน มันอย่างนี้อย่างนี้ มันก็ตามรอยของอาจารย์นอนะปากน้ำซึ่งเรามาต่อยอดเอา
อ่า
แล้วก็พยายามจะบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนบริเวณนั้นความสำคัญของวัดนั้น
อ่า
แต่จริงๆแล้วมันทำหมดมันรู้หมดไหมมันรู้ไม่หมด เพราะวัดบางวัดอะยังหาไม่เจอ
ขนาดเรามีเทคโนโลยีขนาดนี้ขนาดไปปุ๊บจับ จี พี เอส อะไร
มันทำได้แต่ทางการเขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นไงคุณ
ว่าหาไม่เจอ
เออทางการเขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นน่ะ
ในในอยุธยานี้วัดร้างมากกว่าวัด วัดไม่ร้าง
โหวัดร้างมากกว่าวัดวัดปกติอ่ะ
วัดปกติ
อืมเยอะมาก เนี่ยเดี๋ยวถัดไปไปเจอวัดตะไคร้ละ
ร้างเหมือนกัน
ร้างเหมือนกัน
พระดังแต่วัดร้าง
วัดตะไคร้เขามีเป็นที่ตัดผมองค์สมเด็จพระนเรศวรตามตำนานพื้นบ้าน
เออเป็นที่ตัดที่ตัดผมตัดผม
อ่า อ่าพระนเรศวรนี่ตัดผมไม่เข้าเหนียวมาก
ตัดผมไม่เข้า
ท่านท่านแช่น้ำว่านนะ
เออ
เหนียวมาก ตัดผมไม่เข้าอ่ะคิดดูอ่ะ
ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ